สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้รถกระบะนะครับไว้ขนของนะครับเป็นรถ Smart Cab นะครับสักคันนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสน กว่าบาท สวัสดีครับสวัสดีกับ แฟนเพจโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้อยู่กับไผ่นะครับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลวันนี้เป็น ปีใหม่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอขอให้ทุกคนนะครับเจอแต่สิ่งดีๆในช่วงปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับไผ่ก็ยังมีรถนำเสนอมากกว่าอีก สี่ร้อย คันนะครับที่อยู่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีณเวลานี้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีไม่ต้องดาวน์รับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลถือว่ามากที่สุดนะครับครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของป้ายแดงแล้วนะครับวันนี้นี่เลยนะครับเปิดคลิปแรกนะครับกับคลิปแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โตโยต้าไอ้ยผิด Isuzu D-Max นะครับ Isuzu D-Max นะครับ All New ปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้นะครับสีขาวโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับไม่ต้องดาวเลยนะครับมาเดี๋ยวพามาดูข้างๆกัน Isuzu D-Max นะครับ All New ปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้นะครับอ่าเขาเรียกว่าตัว Space Cab นะครับ อ่าสีขาวกระจังหน้า ตัวนี้ให้มาแบบมาตรฐานเลยนะครับโลโก้ Isuzu มาแต่ไกลไฟหน้านะครับเป็น ฮอลโลเจนนะครับ ให้ความสว่างสดใสสวยงามนะครับ มามาตรฐานสไตล์ Isuzu นะครับ Isuzu จะให้ เน้นความเรียบง่ายนะครับความทนทานแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะครับ มาให้ดูรอบๆข้างเลยล้อนี้ล้อกระทะนะครับให้มามาตรฐานนะครับของ Isuzu นะครับเดี๋ยวจะเปิดราคาท้ายคลิปแล้วก็ค่างวดว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่รับรองผ่อนเบาๆจิ๊บๆกันแน่นอนครับอันนี้อารมณ์รอบข้างมาเลยตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับเรียกว่า Space Cab Isuzu เนาะ cab เปิดได้นะครับนี่ภายในกว้างขวางนะครับกว้างขวางเลยดู นะครับเข้าออกได้สะดวกสบายนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านในนะครับแล้วก็นี่ นะครับปิดได้นะครับ ท้ายอ่าอีซูกระบะแม็กไลเนอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมขนของพร้อมบรรทุกเลย นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟท้ายตัวนี้ก็จะให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ มาทั้งไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับให้อารมณ์มาครบนะครับ มาไม่มีอะไรเยอะแล้ว ไฟฝั่งนี้ก็มาเป็นคู่เลยนะครับ สี แดงโดดเด่นมาแต่ไกลนะครับ ให้อารมณ์ที่ครบครัน มาเดี๋ยวพามาดูข้างในกันดีกว่า ตัวนี้นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซี common rail อยู่นะครับ บางคนมันสับสนว่ามี หนึ่งจุดเก้า กับ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ยังเป็น สองพันห้าร้อย อยู่นะครับลูกค้านะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับให้ดูเลยเป็นห้า เป็นห้า speed นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน นะฮะ นี่นะครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับ ประกันให้ประกันเครื่องยนต์นะครับให้หนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น กิโล มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้หนึ่งปีนะครับรถเสียรถ พังนะครับ โทรหาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากได้รถกระบะนะครับ ไว้ขนของนะครับ เป็นรถ smart cab นะครับสักคันนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสน กว่าบาท Isuzu All New เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าลูกค้า จะขี่รถไปจังหวัดไหนนะครับ รถเสียรถ เกิดมีปัญหานะครับกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองโทรหาได้นะครับ โทรหาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรามีรถเข้าไปช่วยเหลือลูกค้านะครับ เข้าไปช่วยเหลือลูกค้าในยามค่ำคืนได้ทั่วประเทศนะครับ เราแถมให้ หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับ ปีนี้นะครับรับรองได้เลยว่าโตโยต้าชัวร์จะจัดโปรโมชั่นตลอดทั้งปี จัดหนักจัดเต็มนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับโอกาสหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวไผ่จะนำเสนออีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวตัวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ